สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้เราจะเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องการลบจำนวนนับสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้านะคะ เราเรียนการบวกไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนการลบกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของการลบกันก่อนนะคะ การลบเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนะคะ ว่าต่างกันเท่าไหร่นะคะ โดยจำนวนที่มากกว่าจะเป็นตัวตั้ง และจำนวนที่น้อยกว่าจะเป็นตัวลบนะคะ คำว่าลบกันเขียนแทนได้ด้วยเครื่องหมายลบนะคะ อ่านว่าลบ คำว่าเท่ากับเขียนแทนได้ด้วยเครื่องหมายเท่ากับ อ่านว่าเท่ากับนะคะ จำนวนที่เป็นคำตอบสำหรับการลบเราเรียกว่าผลลบหรือผลลัพธ์นะคะ ความหมายของการลบนะคะ การลบก็คือการเอาออกหรือหักออกจากจำนวนที่มีอยู่ แล้วเราก็มาหาค่าของจำนวนที่เหลือนะคะ ซึ่งจะมีค่าน้อยลงนะคะ จำนวนที่เหลือจากการลบเราจะเรียกว่าผลลบหรือผลลัพธ์ อ่าเด็กๆมาสังเกตภาพดอกไม้นะลูก มีดอกไม้กลุ่มแรกเท่าไหร่คะ นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเท่าไหร่คะ เจ็ดดอก ปูมีดอกไม้เจ็ดดอก และปูให้เพื่อนไปเท่าไหร่ลูก หนึ่ง สอง สาม อ่า ให้เพื่อนไปสามดอก และปูจะเหลือดอกไม้เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ จากภาพจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาเขียนตัวเลขแทนภาพนะลูก ปูมีดอกไม้เจ็ดดอก ก็เขียนเลขเจ็ดนะคะ หักออก หักออกไปสามดอก ที่ให้เพื่อนไปสามดอกหักออกนะคะ สามดอก แล้วก็ปูจะเหลือดอกไม้เท่าไหร่ลูก สี่ดอกนะคะ เสร็จแล้วเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบนะคะ จะเขียนได้ว่า เจ็ด หักออกก็แทนลบนะคะ เจ็ดลบด้วยสามเท่ากับสี่ การนำจำนวนหนึ่งหักออกจากจำนวนหนึ่งที่มีอยู่นะ เราเขียนเครื่องหมายแทนคำว่าหักออกหรือลบนะคะ เด็กๆสังเกตไหมผลลบมันจะน้อยกว่าตัวตั้งไหมคะ อ่า น้อยกว่าใช่ไหมคะ การหาผลลบนะคะ จำนวนผลลบมันจะต้องน้อยกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ การใช้สัญลักษณ์เขียนประโยคแสดงวิธีการหาคำตอบ เราจะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ เช่นเขากำหนดโจทย์ให้ว่าปูมีดอกไม้เจ็ดดอก แบ่งให้เพื่อนไปสามดอก ปูจะเหลือดอกไม้กี่ดอก จากโจทย์นี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันก่อน เด็กๆจำได้ไหมคะ ขั้นตอนในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหามีอยู่กี่ขั้นตอนคะ สี่ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ เรามาทำความเข้าใจโจทย์ก่อน ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้ และก็โจทย์ถามอะไรนะคะ ข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรให้คะ ก็คือปูมีดอกไม้เจ็ดดอก แบ่งให้เพื่อนไปสามดอกใช่ไหมคะ คือสิ่งที่โจทย์กำหนด ส่วนที่โจทย์ถามก็คือปูเหลือดอกไม้กี่ดอกใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สองเราก็จะมาหาวิธีการในการหาคำตอบนะคะ ข้อนี้เราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบคะ ใช่ค่ะ วิธีวิธีลบนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ก็เพราะว่าปูเหลือดอกไม้จะต้องน้อยกว่าเจ็ดดอกใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการแล้วเราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือเจ็ดลบด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่ อ่านว่าเจ็ดลบสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่าเด็กๆช่วยช่วยกันลบหน่อยค่ะว่าเจ็ดลบสามเท่าไหร่คะ อ่ากำมือค่ะนับเลขน้อยไปถึง เลขมากก็คือตัวตั้งนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดได้เท่าไหร่คะได้สี่ใช่ไหมคะผลลบตัวนี้ก็คือสี่นะคะ เจ็ดเป็นตัวตั้งสามเป็นตัวลบ ส่วนสี่คืออะไรคะคือผลลบใช่ไหมคะดังนั้น ปูมีดอกไม้เจ็ดดอกแบ่งให้เพื่อนไปสามดอกปูจะเหลือดอกไม้เท่าไหร่ลูกสี่ดอกใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆดูนะตัวตั้งคือจำนวนแรกตัวลบคือจำนวนที่สองแล้วก็ผลลบก็คือคำตอบที่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะเด็กๆดูในรูปภาพนะลูกมีแฮมเบอร์เกอร์เท่าไหร่คะห้าใช่ไหมคะแล้วมีลูกศรชี้แสดงว่าออกไปแล้วนะคะอ่าโจทย์ดูโจทย์มีแฮมเบอร์เกอร์ห้าชิ้น แบ่งให้น้องไปกี่ชิ้นคะสองชิ้นเห็นไหมลูกศรชี้ออกไปสองนะคะจะเหลือแฮมเบอร์เกอร์กี่ชิ้น เด็กๆก็มาวิเคราะห์โจทย์ลองดูลูกโจทย์กำหนดให้มีแฮมเบอร์เกอร์ห้าชิ้นแบ่งให้น้องสองชิ้น อ่าโจทย์ถามว่าจะเหลือแฮมเบอร์เกอร์กี่ชิ้นเด็กๆดูสิคะข้อนี้ จะใช้วิธีการอะไรคะลบหรือบวกคะอ่าถูกต้องค่ะลบเพราะว่าแฮมเบอร์เกอร์ที่เหลืออยู่มันจะต้องน้อยกว่า แฮมเบอร์เกอร์ ห้าชิ้นใช่ไหมคะที่ตอนแรกมีใช่ไหมคะอ่าเมื่อเด็กๆรู้วิธีการเสร็จแล้วก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือห้าลบด้วยสองก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะก็นับสองให้ถึงห้า สองแล้วอะไรลูกสาม สี่ ห้าก็จะเหลือแฮมเบอร์เกอร์เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะสามใช่ไหมคะ อ่าเหลือสามชิ้นนะ เดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบว่ามันสมเหตุสมผลไหมคะการลบผลลบที่ได้จะต้องน้อยกว่าตัวตั้งใช่ไหมคะซึ่งตัวตั้งก็คือห้าใช่ไหมคะข้อนี้ก็แสดงว่าถูกต้องนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ กระโปรงกับเสื้อรวมกันทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆนับซิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามีทั้งหมดเท่าไหร่คะเก้าตัวใช่ไหมคะเป็นกระโปรงกี่ตัวคะสี่ตัว เด็กๆคิดว่าจะเป็นเสื้อกี่ตัวคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะโจทย์กำหนดให้อะไรลูกกระโปรงและเสื้อรวมกันเป็นเก้าตัวใช่ไหมแล้วก็เป็นกระโปรงสี่ตัวและโจทย์ถามว่าจะเป็นเสื้อกี่ตัวใช่ไหมคะ เรามาหาวิธีการว่าใช้วิธีการบวกหรือลบลูก อ่าลบค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าจะต้องเป็นเสื้อคือมีทั้งหมดเนี่ยรวมเก้าเป็นกระโปรงไปแล้วสี่เป็นเสื้อมันจะต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าเก้าคะน้อยกว่าใช่ไหมคะดังนั้นก็ใช้วิธีการลบนะคะ เมื่อได้วิธีการลบเราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่าเก้าลบด้วยสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วเราก็จะหาคำตอบนะคะ เก้าลบด้วยสี่เท่าไหร่คะนับสี่ถึงเก้า สี่แล้วอะไรลูกห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็จะได้เท่าไหร่คะ ได้ห้าใช่ไหมคะถูกต้องไหมดูซิอ่าก็จะเป็นเสื้อห้าตัวนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างแล้วพอเข้าใจไหมคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เปิดหนังสือหน้าที่สี่สิบสี่ให้ทำข้อที่หนึ่งถึงข้อสี่นะคะ อ่าแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบสี่นะคะ ก็บอกว่าให้นับจำนวนสิ่งต่างๆในภาพแล้วก็เขียนคำตอบในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆดูตัวอย่างก็ได้ลูกมะม่วงสามผล หยิบไปสองผลจะเหลือมะม่วงกี่ผล อ่าใช้วิธีอะไรลูกก็ลบนะคะก็คือนับสองให้ถึงสาม สองแล้วอะไรลูกสามก็จะได้เท่าไหร่คะหนึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ไข่ไก่ทั้งหมดเท่าไหร่คะสี่ฟอง นำไปทำไข่เจียวสองฟองเหลือไข่ไก่กี่ฟองเด็กๆว่า มีไข่ไข่ทั้งหมดสี่ฟองเมื่อนำไปทำไข่เจียวสองฟองที่เหลือมันจะมากหรือน้อยลงลูก อ่าน้อยลงก็ใช้วิธีอะไรคะวิธีลบนะคะก็คือนับสองให้ถึงสี่ สองแล้วอะไรคะสาม สี่ก็จะได้เท่าไหร่คะ สองฟองนะคะ ข้อนี้ก็จะเหลือไข่ไก่สองฟอง เด็กๆพอเข้าใจไหมลูก ทำแบบนี้เข้าใจไหมคะ อ่า เด็กๆต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะ แล้วก็หาวิธีการ แล้วก็หาคำตอบได้นะคะ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ เด็กๆลงมือทำเองนะคะ ลงมือเลยค่ะ อ่า หน้านี้เป็นเฉลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จ เด็กๆมาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูก็ได้ลูกนะ ว่าใครจะถูกหมดทุกข้อ ถ้าใครทำถูกหมดก็แสดงว่าเด็กๆเข้าใจนะคะ ถ้าใครยังไม่ถูกหมดก็ฝึกฝนใหม่บ่อยๆ เรื่อยๆ เด็กๆก็จะเก่งขึ้นเองนะคะ สำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ